ถ้าเลือกเกิดได้แล้วเองจะเกิดเป็นลูกใครลูก
ลูกพ่อ
ทำไมถึงอยากเกิดเป็นลูกพ่อฮะ
ลูกก็ต้องมีพ่อ
ก็รู้ คนเราเกิดมาก็ต้องมีพ่อมีแม่แต่ถ้าเองเลือกเกิดได้แล้วเองจะเกิดเป็นลูกใคร
ลูกพี่นง
เพราะอะไรลูก
เขาอ้วน
มึงไม่ได้คิดว่าเป็นคนดีเป็นคนเลวไม่ได้เลือกเลยนะเลือกคนอ้วน
ครับ
แล้วช่วงนี้บ้านเมืองเราเนี่ยกำลังฝ่าฟันวิกฤตกับโรค
โควิด
โควิดลูกฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำตามรัฐเขาบอก กิน
ร้อน
ช้อน
แกง
ช้อนกลาง ล้าง
หน้า
ตายเสร็จ กินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือ ถ้าเราไปจับสิ่งของเสร็จแล้วมือเราก็ต้อง ทา
ครีม
ถึงว่าเดี๋ยวนี้มือมึงนุ่มจัง ทาเจลลูกทาเจล
เจลล้างหน้า
ถ้ารู้มึงโตก็เป็นอย่างนี้นะกูว่าเขาเช่ายัดปากตั้งแต่เด็กกับมึงเนี่ย